โรงเรียนบ้านพระบาทห้วยผึ้ง ตำบลแม่ลาน้อย อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงเรียนขนาดเล็กที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่ภูเขาสูงในถิ่นทุรกันดาร ภายใต้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง โดยมีนายสุริยะฤทธิเดชเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนบ้านพระบาทห้วยผึ้ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
จำนวนนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบแปด คน นักเรียนส่วนใหญ่ใช้ภาษากะเหรี่ยงเป็นภาษาแม่
ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เก้า คน ในพื้นที่ห่างไกลบนภูเขาสูง การเรียนรู้ของเด็กนักเรียนยังเต็มไปด้วยความท้าทาย โดยเฉพาะการอ่านออกเขียนได้ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการศึกษา
โรงเรียนบ้านพระบาทห้วยผึ้งได้จัดทำโครงการสร้างสื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ ตามแนวทางยกระดับและพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทยสำหรับโรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร
เนื่องด้วยนักเรียนไม่ได้ใช้ภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาแม่ และใช้ภาษาถิ่นในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดปัญหาการอ่านภาษาไทย เช่น อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อ่านไม่ถูกต้องตามหลักภาษาไทย และข้อมูลจากการทดสอบการอ่านของผู้เรียน การทดสอบ เอ็น ที สำหรับนักเรียนชั้นป สาม การทดสอบ โอเน็ต รายวิชาภาษาไทย สำหรับนักเรียนชั้นป หก มีผลการทดสอบต่ำกว่าระดับประเทศ ซึ่งเป็นผลมาจากนักเรียนมีปัญหาด้านการอ่านภาษาไทย ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนบ้านพระบาทห้วยผึ้ง จึงได้จัดทำโครงการ สร้างสื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โดยมีวิธีดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง มีการวิเคราะห์ปัญหาการอ่านจากข้อมูลนักเรียนที่ผ่านมา ประเมินการอ่านนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงหก โดยใช้เครื่องมือประเมินการอ่าน ฮิต หนึ่ง ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากนั้นนำผลการประเมินมาวิเคราะห์เป็นรายบุคคลและจัดกลุ่มผู้เรียน และดำเนินการผลิตสื่อการเรียนการสอน และใช้สื่อการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้นี้มีการทดสอบการอ่านคำจากบัญชีคำพื้นฐาน
นอกจาก
โดยใช้เครื่องมือการอ่าน ฮิตเทส ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ทดสอบการอ่านและเขียนคำพื้นฐานก่อนเรียนวิชาภาษาไทยทุกชั่วโมง ผลที่เกิดกับโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้และคลังสื่อสำหรับส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้
สอง
มีการพัฒนาต่อยอดกิจกรรม หรือสื่อที่ได้จากโครงการนี้ในปีต่อไป ผลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง นักเรียนมีความสามารถในการอ่านออกเสียงชัดเจนและถูกต้องเพิ่มขึ้น สอง นักเรียนสามารถสะกดคำ อ่านคำ และเขียนคำได้ถูกต้อง สาม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการอ่านเขียนดียิ่งขึ้น จากการประเมินก่อนและหลังการใช้สื่อ ผลที่เกิดกับครู หนึ่ง ครูมีความรู้และทักษะในการใช้สื่อช่วยสอนมากขึ้น สอง ครูสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาม ครูสามารถประเมินและวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของผู้เรียนเพื่อพัฒนาต่อไป
โดยมีปัจจัยที่ส่งผลให้ประสบความสำเร็จคือ
การมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ทั้งครู นักเรียนและผู้ปกครอง การปฏิบัติและพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ การใช้คำบัญชีคำพื้นฐานทุกชั่วโมงก่อนเรียนภาษาไทย และการฝึกหลังเลิกเรียนโดยมีผู้ปกครองช่วยดูแล ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ได้อย่างถูกต้อง สื่อต่างๆที่ครูได้ลงมือทำได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในใจของเด็กๆ เพราะการอ่านออกเขียนได้ คือก้าวแรกของการเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และเพราะเด็กทุกคนควรได้รับโอกาสในการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม